อันเนื่องมาจากว่าคลิปอยู่ที่สนามบินนี่นะครับนะฮะมีการเอามาแฉบอกว่ามีนายตำรวจนี่นะครับไปยกก็ช่วยช่วยยกกระเป๋าให้กับทนายตั้มเออนี่นะฮะอย่างที่คุณชูวิทย์เอาคลิปนี้มาเปิดเผย
ครับ
ทนายแบบนี้ได้รับการดูแลมี
นี่เนี่ย เจ้าหน้าที่ตั้งแถวรับ
ใช่ครับมีตั้งแถวรับนะครับโค้ง
อ่า
นะยกกระเป๋าต่างๆเนี่ยเป็น วี ไอ พี ขนาดไหนถึงทำได้แบบนี้อันนี้ต้นเรื่องอย่างที่เราได้ทราบกันใช่ไหมครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์ก็ไปนะครับกระทำการเชิงสัญลักษณ์เออนี่นะครับเนี่ยเป็นการลากกระเป๋านะนี่นะครับไปร้องผบทไปร้องผบตร
อืม
นี่นะครับบอกว่านี่นะฮะอยากจะให้ตรวจสอบพฤติกรรมหน่อยไปดูเนี่ยนะฮะพฤติกรรมเชิงสัญลักษณ์ของนายชูวิทย์หน่อย
บุรีรัมย์บุรีรัมย์ ก็นี่ก็ไม่มีไงผมมันไม่ใช่ วี ไอ พี อ่ะนี่ถ้าผมเป็น วี ไอ พี อ่ะก็ต้องมีแล้ว ก็ต้องมีแล้วเนี่ยไม่เห็นมีใครมาช่วยผมเข็นเลย นะนี่คนเห็นผมแล้วหนีหมด ไปไหนได้
ครับเป็นภาพ
อืม
เป็นภาพที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นี่แหละครับเดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยนี่นะครับเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทำเชิงสัญลักษณ์นี่นะ
ครับ อ่าจะไปขึ้นเครื่อง
บอก จะไปขึ้นเครื่องนะครับเนี่ยต้องการให้ตรวจสอบหน่อยกรณีที่คลิปที่นำไปเสนอก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทางตำรวจเองเขาก็มีการสอบนะมีการตั้งกรรมการขึ้นมาสอบ
<chuckles>
สามสี่ ประเด็นอย่างที่ว่านี้นะครับคุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยต้องการให้เกิดความชัดเจนเนื่องจากมองว่าการบริการของตำรวจเนี่ยนะครับต้องไม่ให้บริการเฉพาะ วี วี ไอ พี เท่านั้นเพื่อไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำกับประชาชน
อืม
นะครับซึ่งก็อย่างที่ทราบกันใช่ไหมเขาก็ตั้งกรรมการสอบอยู่
ครับ
ครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยนอกจากกรณีเรื่องของการไปช่วยยกกระเป๋านะฮะ ยังมีเรื่องที่ว่า เวลาที่คุณตั้มเนี่ยทนายตั้มพร้อมกับภรรยาเดินทางกลับเนี่ย แล้วก็มีพวกไอ้สินค้าแบรนด์เนมอะ
ครับ
มีการตรวจเขาเรียกว่าอะไรอะสำแดงภาษีอะ
อ่า
สำแดงภาษีขาเข้าอะ กระเป๋านาฬิกาเสื้อผ้าเนี่ย นะได้มีการตรวจหรือเปล่า
อืม
นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นของแบรนด์เนม
คือภาษาเขาเรียกว่าหิ้วมา
หรือเปล่าเออเนี่ยตรวจหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ
อะไรประมาณนี้เอ อ อ่าฮะฮะ
ทีนี้ก็อ่ะเมื่อวานก็มีโฆษกตำรวจนะมารับหนังสือร้องเรียนของคุณชูวิทย์นะครับ นอกจากนี้ในโซเชียลของคุณชูวิทย์เนี่ยเขาเรียกว่าแฉยังไม่หยุดเนื่องจากว่ามีการโพสต์ภาพนะครับความสนิทสนมระหว่างทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊ก
ครับ
เทพโจ๊กเทพจอ
นี่
อันนี้ก็คือ
ทนายตั้มเนี่ยเสื้อแดง
ทนายตั้มและภรรยา
ครับ
ส่วนตรงกลางก็คือบิ๊กโจ๊กนะครับ คือภาพนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาชี้แจงทีหลังบอกว่าเนี่ยอ๋อมันเป็นงานวันเกิดผมผ่านมาห้าปีแล้ว
อืม
ประมาณว่าจะบอกว่าเป็นภาพเก่าแต่ทนายแต่ทางคุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ยภาพใหม่ก็มี
ครับ
ภาพใหม่ก็มีดูภาพล่าสุดเนี่ยประชุมร่วมกันใส่แมส ใส่แมสก็แสดงว่าเป็นภาพใหม่
ครับ
อ่าเป็นภาพใหม่เนี่ยมีใส่แมสด้วย แล้วก็บอกว่าเนี่ย ประชุมสุดยอดนะ เอ่อนี่นั่งประชุมกันกลางโต๊ะในหมู่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทำท่าทางสั่งการเหมือนผู้บัญชาการทั้งที่เป็นทนาย
อืม
บอกว่าโถคบเด็กสร้างบ้านคบทนายเซเล็ก ได้ดีหรือได้พังเดี๋ยวก็รู้อันนี้ไม่ใช่ภาพเก่า นี่นะครับ แล้วก็ยังมี นะครับที่คุณชูวิทย์โพสต์คลิปว่าทนายตั้มเนี่ยกำลังแกะกล่องของแบรนด์เนมด้านในเป็นเน็กไทสีฟ้า
ครับ อืม
ที่ทนายตั้มเนี่ยได้มีการโพสต์บอกว่าเนี่ย ของขวัญปีใหม่จาก พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ครับ
โพสต์เมื่อวันที่เก้ามกราคม ปีที่แล้วปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่า
นะครับ
อืม
เดี๋ยวลองลองดูคลิปนี้ที่คุณชูวิทย์เอามาโพสต์หน่อย
พี่โจ๊กให้ของขวัญปีใหม่นะครับ
ดูสิอะไร
ดูซิว่าเป็น สีอะไร
ยาวๆสีอะไร
อ๋อ รู้ด้วยว่าชอบสีฟ้า
ขอบคุณพี่โจ๊กนะคะ น่ารักมากไปใส่ทำงาน
อันนี้
นี่
ครับ
ก็พี่โจ๊กให้ของขวัญปีใหม่นะครับ
นาทีนี้นะ แหมในโชว์คลิปนี้เนี่ย
อะไร
อ่า
ซิว่า
มีเสียงผู้หญิง
บิ๊กโจ๊ก
สีอะไร
มีเสียงผู้หญิงบอกว่าขอบคุณพี่โจ๊กนะคะอ่า
อ๋อตอนนั้นบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังเป็น ผู้ช่วยผบตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ยศพลตำรวจโท
นี่ก็พี่โจ๊กให้ของขวัญปีใหม่นะ
อันนั้นก็คือมกราคมปีหกห้านะ
อะไร
ซึ่งคุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ย
ว่าเป็น
คนชอบอ้างผู้ใหญ่ก็แบบนี้ซื้อเน็กไทให้เส้นหนึ่งยังอวดโชว์แล้วจะไม่อ้างเรื่องอื่นได้ยังไงเดี๋ยวอ้างสนิทเดี๋ยวอ้างชื่อตำรวจน้อยใหญ่ก็หัวหดเพราะเทพจอเนี่ยอยู่อีกนานถึงแปดปีหมายถึงว่าอยู่อีกนานแปดปีกว่าจะเกษียณตำรวจคนไหนจะไม่กลัวยิ่งอ้างยิ่งได้ใครจะอดใจไหวโถเด็กหนอเด็กรู้ใจจังว่าชอบสีนี้แหมพี่โจ๊กก็รู้ใจไปหมดทุกอย่างแล้วแบบนี้ไม่เรียกสีกันหรือ
สีอะไร รู้ด้วยว่าชอบสีฟ้า นี่ก็พี่โจ๊กให้ของขวัญปีใหม่
อ่า ขณะเดียวกันคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นักข่าวไปเจอกับ รองผบตรเนี่ยบิ๊กโจ๊ก นะก็ออกมาพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ยอมรับว่าสนิทกับทนายตั้มหลายคนก็สนิทแต่ที่เห็นภาพกับทนายตั้มเยอะเพราะทนายตั้มเนี่ยเป็นคนชอบโพสต์เออหมายความว่าเนี่ยผมสนิทกับหลายคนแต่ที่เห็นภาพเยอะกับตั้มเพราะตั้มเนี่ยชอบโพสต์
อืม อืม บางคนก็อาจจะไม่ชอบโพสต์
อ่าบางคน
อ่า
ไม่ได้โพสต์ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยไงแต่ว่าทางบิ๊กโจ๊กบอกตั้มเนี่ยเขาชอบโพสต์แต่การที่รู้จักกันสนิทกันก็ไม่ได้หมายความว่าทนายตั้มจะไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายได้และยืนยันว่าผมไม่ได้ส่งให้ตำรวจท่องเที่ยวไปหิ้วกระเป๋าให้ทนายตั้มเรื่องนี้
ครับ
ผู้บังคับบัญชาของตำรวจท่องเที่ยวต้องตรวจสอบว่าใครสั่งเพราะภาพลักษณ์ตำรวจเสียหาย
อืม
ผมเนี่ยไม่สั่งลูกน้องทำแบบนี้อยู่แล้วเออเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อย
ผมไม่ได้โกรธใครทั้งสิ้นนะครับก็เป็นเรื่องคนสองคนเขาทะเลาะกันนะครับนะผมก็ไม่เข้าไปยุ่งนะครับนะเรื่องนี้ก็ขอไม่ยุ่งดีกว่าผมไม่หนักใจเลยนะครับเพราะว่า ก็ต้องยอมรับนะรู้จักก็ต้องรู้จักนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่รู้จักคนเยอะนะครับเพราะเราเป็นคนของประชาชนแต่ว่านิสัยแต่ละคนต่างกันอย่างทนายตั้มเนี่ยเขาชอบโพสต์นะคือตั้มในครั้งนี้เขาต้องมีบทเรียนนะ ต่อไปอันนี้เป็นบทเรียนอันทรงคุณค่าของเขาแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่โกรธนะเพราะวันนี้เราก็ถือว่า คือมันเป็นเรื่องจริงอะนะครับเขามาพบจริงมาคุยจริงนะแต่เราแบบผมไม่ได้ทำธุรกิจนะเราทำอาชีพตำรวจนะ
นะ
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นอีกอ่าอีกเรียกอะไร
อ่า
อีกยกหนึ่ง
คือนักข่าวก็ถามบิ๊กโจ๊กนะว่าโกรธคุณชูวิทย์หรือเปล่า
ครับ
ที่เอาภาพมามาลงในโซเชียลเนี่ย ก็บอกว่าไม่โกรธโทรไปเคลียร์ใจกับคุณชูวิทย์แล้ว มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่สองคนทะเลาะกันแล้วสะเก็ดมันกระเด็นมาโดนผมบ้าง
ผมไม่เป็นคนกลาง
<chuckles> สะเก็ด
อ่า
ใครๆก็อยากจะรู้จักผมอะไรประมาณนี้
แล้วก็บอกว่าเนี่ย ทนายตั้มเนี่ยไม่เคยซื้ออะไรให้ผมไม่เคยรับของอะไรจากทนายตั้ม
ครับ
ถ้าหากวันนี้เกิดอะไรขึ้น นะก็ให้เขาเนี่ย ทำอะไรไปก็รับผลที่เกิดกับเขาเอง อ๋อ
ในอดีตเนี่ยนะบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขามีฉายานักข่าวเขาเรียกนะ
ว่า
โจ๊กหวานเจี๊ยบ
ใช่
เออ โจ๊กหวานเจี๊ยบเนี่ยในอดีต
ก็ประมาณแบบ ได้ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
ครับเหมาะสมครับนายอ่า
เออ
อ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยหวานแล้วเหรอคะ
อ่า
เห็นบอกเคยได้
คือตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหวานหรือเปล่าแต่ว่าระยะเวลาราชการเหลืออีกแปดปี
ครับ
ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยมองเห็นเห็น
โอ้ก็อนาคตเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย รอจ่อเสียบเก้าอี้ผบตร
ตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเห็นเห็นเลย
เพราะว่าตอนนี้เป็นรองผบตรแล้วเหลืออีกตั้งแปดปีในขณะที่คนอื่นเหลืออีกไม่กี่ปี
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถนนทุกสายในทุกวันนี้นะครับจึงไหลไปที่บิ๊กโจ๊ก
ครับ
คดีเล็กคดีน้อยเนี่ยทุกวันนี้นะโอ้โหเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยจัดการหมดเลย
อ่า
เออ
เหลืออย่างเดียว
คือ
อย่าสะดุด ขาตัวเอง <laughs> คือหมายว่าไม่มีใครไปสกัดอะไรบิ๊กโจ๊กได้
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
เออ
คนที่ตั้งตอไว้เนี่ยเขาเกษียณไปแล้ว
อ๋อ
คนที่ตั้งตอรอสะดุด
แต่ก่อนก่อนบิ๊กโจ๊กจะขึ้นเขาต้องให้ พี่ๆขึ้นก่อนนะ
โอ้อีกแปดปี
อ่า
พี่ๆก็เหลือแค่ปีเดียว
ให้พี่ๆเขาขึ้นก่อน
เออเหลือแค่ปีเดียว
ใช่อย่าง
เออ
ก็ให้พี่พี่ต่อศักดิ์ขึ้นก่อน
อ่าใช่
แต่พี่ต่อศักดิ์เหลือหนึ่งปี
อ่าใช่ปีเดียวปีเดียว
หลังจากพี่ต่อศักดิ์อาจจะมีพี่อีก อีกคนหนึ่งขึ้น
รอได้รอได้รอได้คนที่ตั้งตอตั้งตอไว้รอเนี่ยเกษียณหมดแล้ว
อ่า ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเส้นทางเนี่ยบอกว่าโอ้โหเนี่ยโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ
อ่า
เออ
อ่ะก็ว่ากันไป
ค่ะ